สวัสดีครับพบกับผมแบงค์แพนเตอร์นะครับ เราอยู่ในรายการ Panther Fight นะครับตอนนี้เราอยู่ที่เทพารักษ์อยู่ที่ลานเลสการนะครับจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ยังไม่มีพัฒนาบอกผมแต่ว่ามีเจ้าพิงมาเสริมเติมอยู่ ดูทางขวาที่พุจุกรูตรงนี้พุจุกรูแล้วยังไงติดบอสแจ้
พบกับ มวยสากล1 ยก3 นาทีนะครับ
ออกมาบอสแจ้ของเขาบางกรา
ทางด้านขวามือชื่ออะไรครับชื่อบอลครับ
มาด้านบนแล้วซ้ายชน
บอลมาจากไหนครับหลังวัดครับ
โอ้ ย
บอลหลังวัดขอเสียงหนะครับ ทางด้านซ้ายมือแล้วครับ
ชื่อโอ๊ตครับ
โอ๊ตมาจากไหนครับ
พิงแพนเตอร์ครับ
โอ๊ตแพนเตอร์ครับขอเสียงหนะครับ เอาครับมวยสากล1ยก3นาทีรับชมความมันครับนักสู้ครับที่ เซฟแมนพร้อม เวลาพร้อม นักสู้พร้อม ชก ไอ
ต้องบอกว่าวันนี้ ทีมของทั้งสองทีมนะวันนี้ต้องบอกว่าสเปเชียลไม่รู้จะกินอะไรมา ความดีของพี่ปา ก็อย่างกับคู่ต่อไปนะทีมงานโค้ชหนุ่ยส่งเข้าประกวดนะ เดี๋ยวมาดูว่าบัญชีโดย
โอ๊ตการเขาไม่มีโอ๊ต
ทีด้านนี้ก็นำทีมโดยจันหมิง
โอ๊ตใจเย็นโอ๊ตให้เขาโดนไปก่อนให้เขาโดนไปก่อนโอ๊ตให้เขาโดนไปก่อน
อาจารย์ต้อมนะ จะบอกว่าบอสใหญ่ขาหักแล้วกูมาเปล่า
โดนแล้วเขาโดนแล้วเขาหมดหยุดแล้วหยุดแล้วเนี่ยรอแยบรอแยบ
ได้ข่าวว่าใส่ถุงเท้าแล้วก็ใส่ผูกข้อมาด้วย มาดูสเปเชียลยกทางขวาแล้วจะพุกจุกรูระไหลลงมาช่องนี้ไปต่อยังไงเราสเปเชียลยกพยายามมาซ้ายแล้วก็ออกหลังไป ยังบวก3-0หรือว่า0-3นะความหมายเท่าเดิมนะครับเพิ่มเติมคือมันจะพูดความหมาย
หมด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 
เลี้ยงบอลอยู่ในผู้สาประตูของทีมเขาวาบาก้าหรือว่าฟ้าและกระบางเปรีย
หมดหมดหมด หมดหมดหมด
1 นาทีผ่าน 1 นาทีผ่าน
การยกมาที่เขาบาก้าทางขวาเรื่องอะไรบอสหน้าเสียการจังหวะสองกลางสนามแล้วเสียจาสเปเชียลเสียบอลกลางทางสำหรับเขาวาบาก้าตัดได้ยกมาซ้ายที่ไหวที่ขวาตรงหนึ่งตัดขึ้นไปกรรมการบอกว่ายังไงแล้วซ้ายขวาโอ้โหมาข้างหลังว่าแล้ว กระโดดมาตรงนี้สำหรับผู้เขาวาบาก้าเตะทิ้งออกข้างไปก่อน ในช่วงของการแข่งขันในครึ่งเวลาหลังก็เพื่อนกับทีมงานสเปเชียลทำได้ดีกว่านะบวกอีก2ประตูขึ้นนำเป็น3-0ขยับทางขวาสลับสเปเชียลยังไงย้อนกลับมาที่ผู้สาประตูสำหรับพวกสเปเชียลทีมแล้วยกมาด้านบนสวนยังไงแล้วก็เขาวาบาก้า
เวลาครับเวลา
พยายามสู้ไปก่อนนะ ออกมาด้านบนแล้วจะไปต่อบอสหน้าสุดท้ายแล้ว
1 นาทีครับนาทีสุดท้าย
ออกข้างไปเลย
โอ้ เบรกเบรกเบรก ชก
เตะยัดมาตรงนี้แล้วก็ไปต่อสำหรับสเปเชียลขโมยทางด้านไก่กนาเส้นมาเดินตรึงมาแล้วจนสุดท้ายโดนคาวาบังก้าจิ้มออกข้างไป
เวลา 30 วิสุดท้ายครับ
เอาใส่เลย เร็วอย่าหนีอย่าหนีตามเนี่ยตามอย่าหนีตามตาม
ครับมีอะไรทำได้ทำครับ
โอ้โหเสียใจ
เอาเสียงมาเลยครับ
สเปเชียลยังคาวาก้าแล้วก็สุดท้ายโอ้โหแม่ดูแล้วสุดท้ายออกข้างได้
ไปนะ โอเค10 วิสุดท้ายไหม10 วิสุดท้ายน้องว่านะ
ใส่เลยนะวิ่งใส่เลยนะ ไม่ปานีนะไม่ปานี
10 วิสุดท้าย ชก เอาเสียงเลยนะ10 วิ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1โอเค ดูแล้วกัน ไป บอกความรู้สึกหน่อยครับ
โอ้โหตัวนี้ยิงสาวสองก็ไม่มีใครว่าสักคนครับ
บอกความรู้สึกกับกล้องหน่อยครับ พี่เขามาหนักมากเลยครับโอ้โห แล้วเป็นไงมั่งเราก็
ถือว่าไงครับแม่สำหรับ
ยังสู้ได้อีกยกครับยังมาอีกไหมมาครับ
ทองนี้ทีมสเปเชียลลูกครับ
โอเคแล้วน้องอ่ะ
โคตรมัน
มันนะ
ส่วนต่อไปนะทองน้ำเพชรน้ำเพชรยาวยาว
อ้าว ดูแลกันดูแลกันรักกัน ครับครับ Panther Fight